สวัสดีครับผมทุกๆท่านนะครับ ต้นกีตาร์ไม้นะครับ วันนี้ มีความยินดีมากๆเลยนะครับ ปกติผมจะไม่ได้มาออกกล้องนะ ไม่เคยอัดเต็มตัวแบบนี้สักครั้งหนึ่งเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาทำคลิปนะครับ ที่อยากจะมารีวิวนะครับ กีตาร์ที่ผมได้ทำไฟไว้นะครับ ติดไฟไว้ นะฮะรูปแบบของไฟที่ผมทำไว้นะครับ ซึ่งก็จะเริ่มเล่าเลยแล้วกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นระบบไฟ แอล อี ดี แบบเปลี่ยนสีได้เลือกสีได้นะครับ ซึ่งจะมี รูปแบบอยู่สองแบบแบบรีโมท ครับ แต่ตัวเนี้ย ที่ผมถืออยู่เนี่ย เป็นตัวที่ผมพัฒนามา โดยที่ไม่ใช้รีโมท แต่เวลาเปลี่ยนโหมดนี่ กด กดแค่ปุ่มเดียว นะครับ มันจะเปลี่ยนไปทุกโหมดเลย ที่อยู่ในวงจรอยู่ในโปรแกรมที่เขาวางไว้นะครับ ซึ่งมันก็มีข้อดีนะสำหรับผมอะ ข้อดีก็คือว่า ผมก่อนหน้านี้ผมทำเป็นแบบรีโมทไว้ไง ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเวลาผมเอาไปเล่นอะผมต้องมาคอยจับ รีโมทเปลี่ยนสีอะ เพราะผมรู้สึกว่าผมอยากจะต่อยอดตรงนี้นะครับผมโดยการที่ใช้ ปุ่มเดียวเนี่ยเปลี่ยนสีทุกๆสีเลย อ่า เปลี่ยนรูปแบบไปเรื่อยเราอยาก เล่นแบบไหนเนี่ยเราก็กดปุ่มเดียวไปเลย แล้วเราก็ไปหาเอาเราอยากเล่นสีอะไร ประมาณนี้ เราถูกใจเราก็หยุด อ่า ถูกใจเราก็หยุด ตัวนี้เป็นระบบชาร์จถ่านในตัวครับ ซึ่งชาร์จด้วย Type C ของ โทรศัพท์ Samsung ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้นะ เป็น Type C แบบนี้ แล้วก็จะฝังถ่านโดยที่ไม่ได้เจาะถ่านเลยนะครับ ถ่านจะอยู่บริเวณนี้ แล้วก็ถอดออกมาเนี่ยก็จะเห็นถ่านแล้วก็เป็น ที่ชาร์จถ่าน ตัวนี้แปลงหัวนะครับ เป็น Ibanez ซึ่งเดิมเนี่ยมันเป็นยี่ห้อ Maclaurin นะครับผมซื้อมาเนี่ย เดี๋ยวผมเอามาแปลงเอง แล้วก็อินเลย์ตรงนี้ เป็นฟันฉลามแบบนี้อยู่แล้วครับ ไม่มีอะไรตัวนี้ก็ เป็นระบบ เปลี่ยนสีเลือกสีเองได้ มีไฟวิ่ง ระบบชาร์จถ่านในตัว แปลงโลโก้ ครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ผม ใช้เล่นเองเป็นตัวที่สี่ที่ทำในประเทศไทยที่ผมทำไปนะ เป็นตัวที่สี่ ซึ่งสามตัวแรกจะเป็นฟาร์มัสแล้วก็เบสอีกสองตัวซึ่งอยู่กรุงเทพครับ แล้วก็ตัวนี้ผมทำไว้เพื่อ เอ่อเราก็อยากทำไว้บ้างนะถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีกีตาร์ที่เราทำแบบนี้ไว้เนี่ยเราก็จะไม่รู้ปัญหาว่ามันเกิดปัญหาอะไรบ้าง เวลาเราแก้ไขให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะแก้ไขให้ตรงจุดเพราะว่าเรามีกีตาร์ ที่เราทำไว้ทดลองเล่นเอง ตัวนี้ผมก็เอาไว้เล่นประจำที่ร้านเลยครับผม อ่าคราวนี้เรามาต่ออีกตัวหนึ่งนะครับ เอ่อเป็นกีตาร์ของลูกค้าที่เป็น เอฟ ซี ของพี่ยอด bodyslam ครับ ส่งมาจากกรุงเทพครับตัวนี้ ซึ่ง เดิมแล้วเนี่ย เป็น รุ่นที่สองเนาะ signature รุ่นที่สอง รุ่นแรกนี้ก็จะเป็นงาน custom คนไทยทำใช่ไหมครับ ก็จะเป็นแบบสีศาสตร์ของพี่ยอดศาสตร์แต่ตัวนี้เป็น รุ่นที่โรงงานทำเดิมเนี่ยเป็น fingerboard maple เฉพาะสีดำตัวนี้นะ สีขาว เมเปิลสีขาวแบบนี้แล้วก็ dot จะเป็นตรงกลางแบบนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยต้องการอยากจะเปลี่ยนนะครับเป็น ebony ทั้งคอที่จริงแล้วอยากจะจะเปลี่ยนอะ เป็นทั้งคอ แต่ว่า ด้วยความที่ผมไปหา จาก shop ในไทย ทุกๆที่แล้วเนี่ยก็ เขาไม่มีนะครับ เป็นคอ ก็บอกลูกค้าไปว่าเออถ้างั้นก็ ด้านหลังนี่เราพ่นดำเอาละกัน นะฮะ ตัวนี้ก็ใส่เฟสสแตนเลสนะครับ jescar นะครับผม เป็น medium ทรงสูงนะครับเป็น medium ทรงสูง มันจะไม่ใหญ่เท่ากับ จัมโบ้ นะครับแล้วก็เป็น side dot ด้วยใส่ไฟที่ side dot ด้วยคือทุกอย่างนี่ทำใหม่หมดทำเองทำมือนะครับผม ทำมือไฟเนี่ยเปิดแยกกันหัว กับ side dot เนี่ยเส้นเดียวกัน ตอนนี้มันมันไม่ค่อยเห็นนะครับผมเพราะว่าผมเปิดไฟไว้ค่อนข้าง เยอะเลยนะฮะ นี่ผมเปิดไฟในห้องเนี่ยค่อนข้างจะสว่างไฟก็ยังดูเต็มแบบนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยก็ใส่ไฟด้านล่างเปลี่ยน dot จากตรงกลางมาเป็นด้านล่างแล้วก็ทำโลโก้ เป็นของ พี่ยอด ที่ได้ออกแบบไว้ แบบนี้ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยพ่นสีดำ นะฮะเห็นไหมฮะ อ่า จากนั้นเนี่ยตัวนี้นะครับก็เป็นระบบชาร์จถ่านในตัวเหมือนกันนะครับ Type C เหมือนกันเลย ตรงนี้ ซึ่งช่องว่างของ วงจรเนี่ยค่อนข้างใหญ่ ก็เลยวางฐานโดยที่เราไม่ต้องเจาะฐาน ไม่ให้แบบเอ่อเสียดาย body อะไรอย่างเงี้ยนะ เราเสียดาย body อ่ะ body จะได้ไม่ต้อง มานั่งโดนเจาะเราฝังไว้เพื่อความ เรียบเนียนแล้วก็ดูเนียนตาดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีอีกระบบหนึ่งนะฮะก็คือเป็นระบบ ลดแสงปรับแสงในตัวซึ่งผมเอาไว้ในวงจรนี้เหมือนกันเดี๋ยวให้ลูกค้าเขาไปปรับเอง แต่ว่าผมได้ทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้แหละ ว่าเพิ่ม ระบบตัวนี้ไปแต่ถ้าทุกท่านอยากอยากดูเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปให้นะครับนะ ว่าเดี๋ยวแกะมาอาจจะช้าหรือเปล่า แต่ว่าลดแสงเพิ่มแสงในตัวได้ตัวนี้นะครับ ลดแสงเพิ่มแสงในตัวได้ตัวนี้ แล้วก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ที่เมื่อก่อนผมใช้เล่น ตัวนี้จะเป็นระบบชาร์จถ่านในตัวใช่ไหม แต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือ เป็นแบบถ่านเก้าโวลต์ ที่ผมทำในราคาเริ่มต้นไว้ ก็คือ แบบนี้ ก็คือเป็นดอทกลมๆ ตรงกลาง เดิม ตัวนี้จะมี ลูกเล่นคือ เป็นไฟ ตามนิ้ว เวลาเรากดช่อง มันก็จะออกตามนิ้ว เห็นไหมฮะ แล้วก็ เป็นฐานเก้าโวลต์ เจาะ ใส่ฐานตรงนี้ ตัวนี้ มีวงจร ลดเพิ่มแสงในตัวด้วยที่ผมทำไว้ แล้วก็มีคิวสวิตช์ นะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดเปิดแล้วก็สวิตช์สามทาง เวลาน้อยนะครับ ได้ลงคลิปไว้แล้วนะครับตอนที่ผม เอาไปลองที่ร้านทำงานที่ทำงานนะครับ ผมก็ขอจบคลิป เท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินแล้วก็มันจะดูน่าเบื่อนะครับผมอยากดูเนี่ยก็ย้อนไปดูนะครับหรือว่าไปดูในช่องผมนะครับที่ผมทำ คลิป ในการทำนะครับของตัวนี้แล้วก็รีวิวเสียง นะฮะทั้งตัวนั้นแล้วก็ตัว signature ของพี่ยอดหรือว่าตัวอื่นๆที่ผมทำไว้ในช่องก็ฝากกดติดตามนะครับผมด้วยนะฮะ ตามช่องแล้วก็มีปัญหาสอบถามราคา แล้วก็รับซ่อม ทุกๆงานนะครับที่เป็นงานซ่อมกีตาร์นะครับยังไงก็ ถ้ามีโอกาสหน้าจะมา ทำคลิป หรือว่าอยากให้ผมทำคลิปอะไรเนี่ยก็สามารถ inbox มาบอกได้นะครับว่าพี่ช่วยทำคลิปอย่างนี้ผมอยากดูจังเลยอะไรเงี้ย ก็บอกได้นะครับผมก็จะพยายามหาเวลาทำให้เพราะว่าผมเล่นดนตรีกลางคืนนะฮะไม่ได้ เอ่อคืองานนี้เป็นงานเสริมงานอดิเรกที่ผมรักเลยรักรักชอบมาก นะครับแล้วก็เล่นดนตรีกลางคืนเป็นงานหลัก ขอบคุณครับผมขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับผม